ใกล้จะพระอาทิตย์ตกดินแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ท้องฟ้าก่อนพระอาทิตย์จะตกดินนะคะ สวยเนาะพี่น้อง พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินท้องฟ้าจะสีสวยมากเลย
พี่น้องทุกคน มื้อนี้นะคะเฮาสิมาเฮ็ดการโดดยางกันเด้อพี่น้องอุ้ย คือเป็นตาฮักแท้ มาเฮาบ่ฮักเลยอ่ะ เดี๋ยวเฮาสิมาสอนวิธีโดดยางง่ายๆแต่ว่าบ่โปกสองวิธีค่ะพี่น้อง ถ้า เดี๋ยวนะคะ ขอพูดภาษากลางนะคะขออนุญาตพูดภาษากลางนะคะ ถ้าถึงไหล่แล้วนะคะ ถ้าถึงไหล่แล้ว เอ้ย ถ้าถึงไหล่แล้ว ไหล่หรือจักแร้นะคะถ้าถึงจักแร้แล้ว จักแร้ขึ้นไปอ่ะ จะสามารถควักได้นะคะนี่คือควักนะ ควักห้ามเกินเข่านะคะ อันนี้ง่ายๆอ่ะทวนอีกรอบนะคะ ยางนี่ยางนี่เขาก็ทำได้เหมือนเดิมนะคะ ถ้ามีพื้นที่โล่งๆค่ะเอง เหยียบยางแบบนี้นะคะ ถ้าเหยียบยางแบบนี้ ควักไปแล้วเหยียบยางคือตายเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ บรรยากาศยามแลงจ้า ระหว่างรอ คุณพ่อตัดหญ้าอยู่นะคะ ตัดหญ้ารอบบ้านอยู่ แล้วก็จะมีลูกสมุนน้อยเนี่ย ลูกสมุนน้อยเราอยากออกมาเล่นด้วยนะคะ แต่ว่ายังบ่ปล่อยเนาะพี่น้องเนาะนี่ เพราะว่าน้องดื้อ เดี๋ยวกลัวรถชนนี่ไงนี่ บ้านอยู่ติดถนนนะคะ กลัวน้องวิ่งออกไปถนนแล้วรถชนนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาก็เจอเหตุการณ์นี้ไปหลายตัวนะคะ ก็เลยต้องทำกรงให้น้องอยู่ในกรงไว้ค่ำๆก่อน แล้วปล่อยน้องออกมาเดินเล่นนะคะ ช่วงนี้ก็สิกระวนกระวายละค่ะ เห็นเจ้าของอยากออกมาหา แต่ออกมาไม่ได้ รอก่อนนะลูกนะ รอก่อนนะ ส่วนคุณลูกสาวนะคะ คุณลูกสาวก็เล่นกระโดดยางรอนะคะ เล่นกระโดดยาง เล่นผู้เดียวพี่น้อง ไม่มีเพื่อน น้องชายก็กลับบ้านแล้วนะคะ น้องชายก็กลับไปเรียนแล้ว
ใคร ไปค่ะ ห้ามเกินเขานะทุกคน
ก็เลยเหลืออยู่กันสามพ่อแม่ลูก
ถอดเสื้อถอดเสื้อก่อนแป๊บ
ลูกชายจะไปอยู่บ้านยายนะคะ บรรยากาศยามค่ำยามแลงบ้านเฮาพี่น้อง
ช่วยด้วย
มีคนแอบมอง มีคนแอบมองด้วย อยากออกมาแล้ว เมื่อไหร่หนูจะได้ออกสักที เมื่อไหร่หนูจะได้ออกไปสักที รอก่อนนะลูกนะ รอก่อนนะครับ รอก่อนนะ ลูเจเดชิรอก่อนนะลูกนะ รอก่อน รอแป๊บหนึ่งลูก ช่วงนี้รถมันเยอะนะ อ่ะ เห็นไหมหนุน รถเยอะ มีแต่รถมาเร็วๆทั้งนั้นเลยลูก แต่รถขับเร็วๆ สองตัวนี้ชอบเล่นน้ำมากเลยนะคะนี่ ว่าแต่ปล่อยยามใดโดดลงสางหลังบ้านตลอดเลยพี่น้องจ๋า ชอบเล่นน้ำมากๆเลยนี่ แต่มันบ่หนาว ปล่อยตอนเช้านะ เช้าๆ อากาศเย็นๆ ก็พากันเล่นน้ำเสย บ่มีหนาว เจ้าของคนละหนาวว่าซั่น แต่ว่าหมาบ่หนาวเลย
ยางขาดเส้นหนึ่ง อุ้ย ยางขาดแม่พี่น้อง เป็นไปได้เถอะ อันนี้ยางโตที่สุด อ๋อ ตัดออกเลยนะ เมื่อกี้ตัดออกเลย เมื่อกี้ตัดออก อ๋อ ตัดออกเลย
อยากเล่นก็เล่นบ่เป็นจ้า
มันเป็นเพราะรองเท้า
โทษรองเท้าแล้วทีนี้
เห็นไหม ตัดขาทิ้งเลยนะเนี่ย
<laughs> มาดู ดูน้องๆ สิ น้องๆ น่าสงสารจัง น้องๆ รอวันที่จะออกมาอยู่น่ะนะ
เอา
ตอนนี้ก็เริ่มมืดค่ำแล้วเนาะพี่น้องเนี่ย เริ่มจะมืดแล้ว เดี๋ยวไปปล่อยน้องๆ กันดีกว่า มาแล้ว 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 เดซี่ บุก้าล่ะ ฮะ อ่ะ พร้อมยัง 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 อยากออกมาหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วทำยังไง ทำยังไงคะ พร้อมแล้วทำยังไง ทำยังไง บุก้าเดซี่ทำยังไงลูก ถ้าพร้อมจะออกมาทำยังไงคะ ทำยังไง อ่ะ นั่งลงก่อน นั่งรอก่อน นั่งรอก่อน ถ้าพร้อมจะออกมานั่งรอก่อนลูก นั่งรอก่อนนะคะ นั่ง นั่ง บุก้าเดซี่ นั่งรอ นั่ง โอเค นั่งรอแล้วนะ นั่งรอแล้วนะ โอเค ไปเลย มาเลย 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 ป๊าก็ตัดหญ้าเสร็จพอดีนะคะ เอ๊ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ค่ำแล้วเนาะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ